กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้าเกม Jewels Of Prosperity ชื่อแม่งอ่านโคตรยากไอ้สัส วันนี้เรามาด้วยทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม โอ้โห เราจะ bet bet ละร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะว่าผมคิดว่าจะแบบกด enter รัวๆเลย space bar สล็อตไอ้เหี้ย เกมนี้แตกยากไหมแตกยากนะผมว่าแตกยากชิบหายเลย สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม แนะนำรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีดูพอสนุกก็พอนะครับผม แต่ถ้าคนมีเงินหรือมีทุน ผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยครับการเงินชัวร์แน่นอนครับผมเพราะผมเล่นผมก็ได้เงินเองนะครับผม มาหน่อยดีวะวันนี้เราจะมาตามล่าฮิโอสวยแต่ bet ละสองร้อยนะ bet ละสองร้อยนะพูดตรงๆถ้าเป็นเกมอื่นมันคงได้เยอะกว่านี้ เราจะตามตามล่า <laughs> ตามล่าหีบสมบัติโอ้ไปแล้วกูไปแล้ว เออ ช่วงนี้หน้าหนาวอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม จะปีใหม่แล้ว ผมคิดว่าปีใหม่ผมจะแบบ มามาแจกเครดิตฟรีให้ สักห้าสิบบาทหรือร้อยหนึ่งอะ คนอาจจะมองว่ามันน้อยนะแต่ ผมแจกหลายคนนะ ผมแจกหลายคนนะเว้ยผมแบบไม่ได้แจกแบบ สองสามคนอะไรเงี้ย ห้าสิบบาทคูณหนึ่งร้อยก็ หนึ่งพันแล้วนะเออ ห้าพันแล้วนะผมบอกเลยเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวว่าไม่เยอะ ตอนนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดอะแม่งยังไม่แตกเลยไอ้เหี้ย แล้วกูจะได้ไหมเนี่ยไอสัตว์เอ้ยแม่งแบบแห้งมาก เกมนี้อย่าหาทำ ถามว่าถ้าคนมีทุนอะผมแนะนำไปเล่นเกมสาวถ้ำหรือเกมมาจองดีกว่า ผมไม่แนะนำเล่นเกมนี้เกมนี้มันแบบ ถามว่ามันแตกไหมมันแตกเวลาแตกมันแตกหนักแต่มันแตกยากถ้าคนมีทุนน้อยอย่างเงี้ยผมแนะนำไปเล่นเกมอื่นดีกว่า ดูดิ ผมเข้าเนื้อสี่ห้าพันแล้วอะแม่งไม่แตกอะไรเลยไม่เข้า free spin ให้เลยอะ ผมเริ่มจะหัวร้อนแล้วขนาดผมปัดไปสองร้อยก็แล้ว เออ ดูดูมันแตก แตกเกลือมากไอสัตว์เอ้ยโอ้โห เบ้ารัวๆกูจะปรับผมปรับเป็นสี่ร้อยแล้วนะผมไม่ไหวแล้ว ผมต้องต้องการแล้วเทคนิคของการได้สล็อตคือถ้าสมมติจะหมดผมจะปรับเลยคือแลกไปเลยเออสวย แลกไปเลยแบบแลกไม้ไม้แบบหนักๆไปเลยเผื่อถ้ามันเข้ามันก็จะแตกหนักไปเลย แต่ถ้าไม่เข้าก็เจ๊งครับโอ้ยสวยห้าพันเออเออไอสัตว์ต้องอย่างงี้สิ โอ้โอ้ยมาดิ มาหน่อยดีวะหกร้อยโอเค กู bet ละสี่ร้อยนะไอสัตว์อย่าลืมมึงก็แจกให้กูหน่อยให้กูบีเออสวย เออมาแล้วหีบสมบัติมาสักทีเถอะไอ้เหี้ย ขอ ขอเป็นอักษรไม่ขอเป็นไม่ขอเป็นรูปภาพขออักษร ขออักษรเออ ได้ตัวโอเคครับผม โอ้ จะเกลือไหมวะ อือหือขมปิ๊บไอสัตว์ แล้ว free spin แม่ง feature แม่งน้อยยิ่งหายเลย อือหือขมปีเลย มาดีมาโอ้โห มาหน่อย โอ้ยขมมาก ขม โอ้ยเฮียเอ้ย bet ละสี่ร้อยกูได้สี่ร้อยแปดสิบ What the fuck เออสองพันสี่แต่มันก็น้อยแบบ bet ละสี่ร้อยมันมันไม่คุ้มเลยนะเว้ย bet bet ละสี่ร้อยนี่ โอ้โห ห้าพันโอเคโอเคได้ได้ได้ ผมแนะนำครับอย่าหาทำนะครับ แปดพันเก้าร้อยหกสิบบาทด้วย bet ละสี่ร้อยอย่าหาทำเกมอื่นได้เยอะกว่านี้อีกถ้าเป็นอย่างเงี้ยมาหน่อยดีแตกนอกก็ได้ แตกนอกก็ได้ โอ้พันสี่ bet ละสี่ร้อยเลยนะ เท่าทุนโอ้ขาดทุนด้วยประเด็นน่ะ เออเฮ้ย เฮีย สามหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบบาทโอ้โหพอไอสัตว์เริ่มเลิก แตกนอกดีกว่า feature อีกเวน พอแล้ว หยุดเลยพอเลยผมพอแค่นี้แล้วไอ้เหี้ยแม่งแตกยากดีนักไอสัตว์ กูจะไม่ให้กูไอ้เหี้ยเต็มกราฟเลยเต็มกราฟไปเลย โอ้โหเหี้ยผมนึกว่าจะแม่งไม่รอดแล้วนะเว้ย เหี้ยแม่งรอดเฉยเลยไวสัตว์ โอ้เป็นไทยแล้วกู ถ้าใครอยากเล่นคลิปนี้เอออยากเล่นเกมนี้สหรอกผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ